ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการตลาดเก่าร้อยปีลำลูกกาคลองสิบสองหกวาขอบคุณร้านคาเฟ่ Hidden Base และขอขอบคุณ จี โอ เอ รองเท้าแฟชั่นเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยก้าวเท้าอย่างมั่นใจก้าวไปพร้อมกับ จี โอ เอ เรื่องเล่าของแม่ เกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ ก็อันเนี้ยครับมันเป็น โอ้ต้องถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าย้อนไปประมาณสาม ประมาณสามสิบปีได้สามสิบสามสิบสองปีได้โดยประมาณตอนนั้นหยกจำได้เอ่อที่แม่เล่าให้ฟังนะหยกประมาณสี่ขวบถึงห้าขวบ
อืม ครับ
ตอนนั้นนะครับอ่าตอนนั้นยังไม่มีน้องชาย ก็ด้วยความที่ว่าบ้านหยกอะครับเอ่อเป็นเบเกอรี่มาก่อนคือพ่อเขาเป็นเชฟและแม่ก็เป็นแม่ครัวแล้วคราวเนี้ยพอแต่งงานกันแล้วพอมามีหยกเนี่ย
อืม
ป้าเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเขาก็เลยมาเช่าเป็นตึกแถวแล้วก็เริ่มซื้อตึกแถว แล้วคราวเนี้ยก็เริ่มทำเป็นเบเกอรี่ซึ่งเป็นเบเกอรี่ย่านแรกแถวสะพานใหม่นี่แหละ ก็จะให้แม่เป็นคนดูแล ซึ่งตอนนั้นอ่ะจะมีเอ่อตึกแถวอยู่ประมาณสองห้อง
อืม
คราวเนี้ยด้วยความที่แบบว่า มันทำงานทั้งวันทั้งคืนอ่ะพี่
ครับ
เบเกอรี่อ่ะมันก็จะมีลูกน้องค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นคือแน่นอนว่า เราก็ต้องมีการแบบว่า มีการให้รางวัลลูกน้องอ่ะคือทุกปีเนี่ยเราก็จะมีจะพาไปเที่ยว
อืม ครับ
ป้าเนี่ยจะเป็นคนสปอร์ตมากก็คือว่าเอ้ยปีใหม่มีจับฉลากแจกทองแจกเงินอะไรก็ว่าไป แล้วก็คือต้นปีก็จะพาไปเที่ยวกลางปีพาไปเที่ยวคราวเนี้ยครับ
อืม
แม่บอกว่ารู้สึกว่าคือจะเป็นช่วงต้นปีอะครับก็คือว่าพาไปเที่ยวน้ำตกจังหวัดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็คือหูยไปกันไปกันเยอะไปกันคือประมาณยี่สิบกว่าชีวิตอะพี่เออลูกลูกน้องก็ปาไป ปาไปสิบห้าคนแล้วอะแล้วก็นอกนั้นก็คือว่าเป็นแม่เป็นป้าเป็นหยกแล้วก็ว่าจะเป็นเอ่อ
อืม
พี่สาวแม่ก็จะเป็นป้าแหวนแล้วก็ว่าพวกลุงอะไรเนี่ยคือคือแม่เขาก็จะแบบว่า คือเอาญาติพี่น้องอ่ะมามามันมาช่วยทำด้วยทำขนมด้วยนะตอนนั้น
ครับ
ก็พอไปเที่ยวเนี่ยก็เล่นน้ำตกป้าผมก็จะเป็นคนที่กินเหล้าอยู่แล้วคือเป็นคนแต่ว่าไม่ได้ขี้เมานะครับเขาบอกว่าจะชอบกินชิลๆนั่งชมบรรยากาศคุยสวนเตเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าน่ะเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าปล่อยให้แบบว่าเป็นลงไปเล่นน้ำกัน
ครับ
แม่บอกว่าหยกอ่ะก็คือเล่นเล่นอยู่แล้วคราวเนี้ย คือป้าเขาก็เหมือนแบบว่าคือคือทำกับข้าวไปกันอ่ะทำกับข้าวไปนั่งกินกันเนาะ ป้าเขาบอกว่าให้หยกอ่ะขึ้นจากน้ำก่อน แล้วคือแม่บอกว่ามึงอ่ะซนมากหยกคือแบบว่าคือจะชอบอยู่แต่ในน้ำแบบว่าคือจะกินยังจะกินในน้ำอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละแม่เขาก็ให้ป้าแหวนเนี่ยซึ่งป้าแหวนเนี่ยคือคือเหมือนเป็นแม่นมหยกเลยคือป้าผมเนี่ยแหละคือเขาก็เลี้ยงเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กเนี่ยเขาก็จะเป็นคนดูแลเขาก็บอกว่าอ่ะจับหยกอ่ะขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งกิน ก็คือกินเสร็จแม่แม่หยกก็ยังนั่งก็ยังเล่นเล่นเล่นน้ำอยู่นะ
ครับ
ระหว่างที่เล่นก็บอกว่าเล่นกับพวกลูกน้องลูกน้องสักพักหนึ่งอะครับ แม่บอกว่า รู้สึกว่าเหมือนมีแบบว่ามีคนอะกระโจนกระโจนแบบว่ามาเกาะหลัง
อืม อุ้ยเออ
เออกระโจนมาเกาะหลังแล้วพอแม่หันไปแม่ก็บอกว่าเห็นว่าเป็นหยก
อืม
เขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมแล้วทำไมหยกไม่ไปกินล่ะทำไมหยกไม่กินไปกินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เออ
เออนั่นแหละ คือเขาก็บอกว่าเออหยกไม่พูดก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าบอกอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วบอกจะอยู่กับแม่จะอยู่กับแม่ แม่แล้วก็ชี้ให้แบบว่าให้ให้ไปเล่น เล่นบริเวณน้ำที่ว่ามันมันห่างขึ้น ห่างจากฝั่งขึ้น
ครับ
แม่เขาก็ว่ายไปก็บอกว่าเหมือนเล่นเล่นเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย จนป้าแหวนนะครับป้าแหวนเขาก็ คือเห็นเห็นแม่เริ่มเหมือนว่าเริ่มเริ่มแยกไปจากกลุ่มที่เขาเล่นกัน
เออ
เยอะๆอ่ะพี่
ครับ
อ่านั่นแหละครับแล้วบอกว่าป้าแหวนเขาบอกว่าแจ้มึงจะไปไหนน่ะ
อืม
ไอ้โยกมันจะไปเล่นตรงนี้ก็เลยพามันไป แล้วป้าแหวนก็บอกว่าป้าแหวนเขาก็งง
ครับ
ป้าเขาบอกว่าแล้วลือจะไปไหนอ่ะก็บอกไอ้หยงมันนี่ไงจะพาลูกไปเล่นตรงนี้ แล้วเท่านั้นแหละบอกว่า
อืม
ลือจะบ้าเหรอไอ้หยกนอนกินนอนอยู่ตรงนี้นี่
เออเออ
นอนอยู่ที่ฝั่ง
เออ
แม่ก็ฮึ แล้วคือไอ้สิ่งที่เกาะอยู่ข้างหลังแม่อะ
เออ
คือแม่ไม่ได้หันไปเพราะว่าเขาเกาะอยู่ข้างหลังอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
คราวเนี้ยแม่ก็เริ่มแบบว่าคือคือพยายามที่จะเอี้ยวดู คือคราวเนี้ยกอดที่เขากอดเกาะหลังอ่ะมันเริ่มรัดคอแม่เพราะว่าเขาก็เกาะอยู่ข้างหลังอ่ะมันเออมันมันเริ่มมันมันค่อยๆแบบว่าเริ่มเริ่มแข็งขึ้นคือคือ
โอ้ยรัดเลยเหรอ เออ
อ้อมกอดอ่ะที่ที่ที่มันเกาะหลังอ่ะมันค่อยๆเกาะแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วมันเริ่มรู้สึกหนัก
อืม
หนักไม่ว่าพี่คือคราวเนี้ยกลิ่นเริ่มมาเริ่มมีกลิ่น
โอ้ย
เออ แล้วบอกว่าแม่ก็พยายามที่จะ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 พยายามที่จะสะบัดไม่เชิงว่าสะบัดหรอกคือคือพยายามที่ที่จะให้ให้มืออ่ะมันคลายว่า อำกูหรือเปล่าบอกลูกกูก็ยังเกาะอยู่ข้างหลังกูอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เออแต่ด้วยจังหวะที่เขาพยายามที่ดึงมืออ่ะพอเขาดึงดึงพอเขาดึงได้เขาบอกว่าออกแรงออกแรงเยอะมากเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่า เด็กประมาณสี่ห้าขวบจะมีแรงที่อยู่เกาะแน่นขนาดเนี้ยเดี๋ยวคือด้วยนะจังหวะ moment นั้นนะพี่เข้าใจป่ะว่าอยู่ในน้ำอ่ะ
อืม
แล้วมันมีคลื่นใต้น้ำอ่ะมันเหมือนเรามันดูดเราไปเรื่อยๆนะ
ครับ
จากเราอยู่จากกับที่อ่ะมันค่อยๆดูดเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นว่าแม่คือขาเริ่มไม่ถึงพื้นนะพี่
อืม
เออพอจังหวะที่แม่ดึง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 แขนหลุดออกได้อะแล้วก็คือจับแขนแล้วก็คือ เออหันหน้ามา ประจันหน้าพอดีอะสิ่งที่เขาเห็นคือไม่ใช่หยก
ครับ อ้าว
แต่ว่าเป็นเด็กเด็กคนหนึ่งอ่ะที่ตัวเริ่มม่วงๆแล้วก็คือหน้าอืดๆอ่ะ
อา โอ๊ย
เออ
เออ
แล้วคือแบบว่าคือปากเริ่มห้อยเริ่มย้อยแล้วคือคอเนี่ยลักษณะคอเนี่ยค่อยๆพับแล้วก็ แม่ไปอยู่กับหนูไหม้แม่ไปอยู่กับหนูไหม
เฮ ย เออน่ากลัว
แล้วจากนั้นน่ะคือเด็กคนนั้นก็บอกว่าโขมกอดพอโขมกอดเท่านั้นแม่ก็พยายามที่จะบอกว่า จะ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 ว่ายหนีด้วยจังหวะที่เขา
โอ๊ย
ว่ายหนีเนี่ยมันยิ่งเข้าไปลึกขึ้นพี่เข้าใจปะแม่บอกว่านะจังหวะเวลานั้นน่ะคือเด็กคนนั้นน่ะคือโผกอดแล้วก็โถมตัวเข้าไปหาแม่แล้วก็คือเหมือนว่าคือทับลงไปเลยนะเท่ากับว่าแม่หยกอะจมลงไปจังหวะที่จมลงไปอ่ะเด็กคนนั้นน่ะคือเกาะรัดแน่นแล้วก็พยายามพูดแม่ไปอยู่กับหนูนะแม่ไปอยู่กับหนูนะแล้วบอกว่าคือแม่ก็จมเริ่มดิ่งดิ่งดิ่งคราวเนี้ยป้าเห็นป้าเขาก็วิ่งวิ่งไปแล้วเขาก็โดดลงไปช่วย
อืม ครับ อื้อฮืออืม อืม
ใน part ของแม่ครับช่วงที่แม่กำลังจมไปอ่ะแล้วคือเขาเป็นลักษณะคือมันจมลักษณะคือมันมันมันจมแล้วหัวทิ่มมาพี่เข้าใจปะเพราะว่ามันเหมือนว่าเขาพยายามที่แบบว่าจะดันตัวให้ให้เออกดกดลงไปดันลงไปอย่างเงี้ย
อืมอืม กด เออ
สิ่งที่แม่เห็นคือ มันมีคนอีกประมาณสี่ห้าคนอ่ะที่อยู่ก้นก้นพื้นอ่ะแล้วก็อ้าแขนรับอ่ะเออแล้วก็กำลังแบบว่าคือสภาพแบบอุ๊ยยกพูดแล้วขนลุกเลย
โอ้ยหยกเออ เออน่ากลัว
เขาบอกว่าคือคือมันเริ่มอืดขึ้นแล้วพี่เข้าใจไหม
โอ้ยเออ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่กลางคืนที่มันมองไม่เห็นแต่มันเป็นช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวแสงมันกำลังลำไรแล้วพี่เข้าใจว่าว่าแสงแดดมัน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 ตกลงผ่านน้ำลงมาแม่บอกเห็นชัดมากแล้วคือมันลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นจนแม่ขาดสติอ่ะ
อืม ครับ
แม่บอกว่าคือคิดว่าตายแล้วนะคือสุดท้ายคือป้าเขาช่วยขึ้นมาได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือบริเวณช่วงคอของแม่เป็นรอยมืออะ
อืม โอ้
เป็นรอยแขนอะที่รัดแล้วก็บริเวณช่วงข้อมืออะเหมือนโดนโดนนิ้วอะโดนจับแบบว่าเป็นจ้ำใหญ่ๆเลยพี่
อืม โอ้ย
เออ เนี่ย
เออ
ที่แม่บอกตั้งแต่นั้นอะแม่ไม่ไปเที่ยวน้ำตกอีกเลย
โอ้โฮ
แม่บอกแม่เข็ดจริงๆ แล้วบอกว่าส่วนป้าแหวนน่ะคือใน part ที่เขาถามว่ามึงจะไปตรงไหนอะมึงจะไปไหนอะที่เขาเริ่มปีกออกไปอ่ะเพราะว่าป้าแหวนน่ะเป็นคนมี sense ป้าแหวนเขาจะเป็นคนจิตอ่อนแล้วคือเขาเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นน่ะเป็นเด็กอ่ะ
อื ม ๆ
คือเกาะได้เป็นเด็กที่ว่าตรงกะลาครอบแบบพี่เข้าใจไม่เป็นไรป่ะเด็กผู้ชายอ่ะ
เออ ครับ
แต่ตัวเริ่มเขียวเริ่มช้ำแล้วแล้วก็เกาะด้วยแบบว่าป้าแหวนเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนนิ่งๆอ่ะเหมือน stun ไปอ่ะ แล้วเขาบอกว่าแจ้มึงจะไปไหนอ่ะทนแม่บอกว่าลูกไอ้ไอ้หยงมันบอกมันจะไปเล่นตรงนี้ก็พามันไปป้าแหวนเขาก็พูดอะไรไม่ออกเลยบอกว่า เด็กคนนั้นน่ะหันคือมันไม่ได้หันเอี้ยวมาเขาหันมาทั้งหัวพี่หันหัวกลับหลังมาแล้วก็คือแยกเขี้ยวใส่เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยเออ
อื้อฮือ อืม
ป้าแหวนแบบว่าคือหน้าซีดหน้าเสียเลยอ่ะเออ
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
เนี่ยครับที่แม่เล่าให้ฟัง
อืมโอ้ยคุณแม่คุณแม่หยกไปเจออะไรมาวะ โหดจังเลยอ่ะ คือตอนนั้นนะเป็นใครก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ไม่ไหวแล้วว่าโอ้โหน่าจะโอ้โหน่าจะตายแล้วอ่ะขอโทษนะ
นะครับ
ในในสภาพแบบนั้นน่ะทั้งโดนกด
อืม ครับ
โดนขี่คอ แล้วก็ยังมีใครไม่รู้อยู่ใต้น้ำอีกเนี่ย
ใช่
กำลังรออยู่เลยอ่ะ
นี่แหละครับ
พี่เป็นคนเอาจริงๆนะพี่เป็นคนคน
อืม
คนคนหนึ่งที่ไม่ไม่ชอบเลย ไม่กล้าไม่กล้าไปเล่นน้ำตกตามสถานที่แบบเนี้ย นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเวลาเพื่อนๆเขาไปเล่นน้ำกันเนี่ย พี่อาจจะชอบนั่งอยู่ริมฝั่งมากกว่าชอบนั่งกินนั่นกินนู่นกินนี่อ่ะชิวๆชมบรรยากาศซะมากกว่าแต่ให้ลงไปเล่นน้ำด้วยพี่ไม่เอาพี่กลัวว่ะพี่กลัวแบบเนี้ย
ครับ
เพราะว่าสถานที่เล่นน้ำตกเนี่ยพี่เคยฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันเลย
อืม อ่ะ
นะฮะปรากฏว่ามันมีมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่ง พวกพี่เนี่ยเป็นน้ำน้ำตกซึ่งน้ำตกเนี่ยในสมัยยุคนั้นมันดังมากนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วทีเนี้ย ความสนุกอ่ะมันเริ่มมันเริ่มกลายเป็นความ โอ้โหตระหนก แล้วก็กลัวแล้วก็ ไม่มีความสุขเลยเพราะว่ามันมีเพื่อนในกลุ่มมันหายไป เริ่มมืดแล้ว
ครับ
เริ่มมืดแล้วก็ยังไม่เจอจนสุดท้าย ต้องประกาศแล้วก็แจ้งแจ้งหน่วยงาน นะฮะเหมือนหยกเชื่อไหมเหมือนเขารู้เลยว่าเขาต้องหายไปตรงเนี้ย
ครับ
เออ
อืม
พอเขาไปจุดๆเนี่ย ปรากฏว่าไปเจอ
มันมันเหมือนเป็นจุดมันเป็นเป็นจุดแบบว่า จุดตัวตายตัวแทนนะพี่
ถูกใช่ซึ่ง ซึ่งทีมงานหรือว่าพนักงานของเขาในจุดเนี้ยลงไปจุดนั้นเลยเขาเหมือนเขาเขาแม่นมากไม่ตรงไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยปุ๊บ
ไม่ต้องขยับเลยอะอยู่ตรงนั้นเลย
ถูก ปรากฏว่า เด็กคนเนี้ยรุ่นพี่อ่ะตอนในช่วงนั้นนะฮะมันไปติดอยู่ตรงซอกใต้ของเหมือนกับเป็นรากต้นไม้อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตใต้ตรงนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็ประวัติของที่เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีทุกปี
ครับ ครับ
เหมือนกัน
ครับ
พี่เลยกลัวมาตั้งแต่เด็ก ๆ ฝังใจมาเลยว่า สถานที่น้ำตกต่าง ๆ เนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่เป็นทุกที่อะนะ แต่ว่าความ ความกลัวของพี่คือไม่กล้าเล่นน้ำตกว่ะ แล้วยิ่งแบบว่า เฮ้ย ชอบปลีกวิเวกออกไปไกล ๆ คนเดียว อันนั้นไม่เอาเลย กลัว
เนี่ยก็บอกว่าก็พอแม่เจอเคสเนี่ยก็คือว่าพอแม่รู้สึกตัวได้อะ คือ ก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวก็เหมือนแบบว่าคือคนคนจากกลุ่มอื่นๆนะเขาก็เหมือนมารุมอะพี่เขาก็บอกว่าโอ้เกือบไปแล้วนะบอกว่าบอกที่เนี่ยปีนะแล้วก็จุดตรงเนี้ยคือมันเหมือนว่ามันมันปีกไปจนมันเหมือนว่ามันมันมันอยู่ตรงกลางแล้วอะมันเป็นตรงกลางแล้วอะแล้วบอกว่าคือเท้ามันไม่สามารถถึงแล้วอะเออพอแม่กลับมาได้อะ
อืม เออ นั่นไง ใช่ เออ
เขาก็บอกว่าไปทำบุญที่แม่เล่าให้ฟังนะเขาก็บอกว่าไปทำบุญทำบุญยกใหญ่เลยบอกว่าป้าพาไปเออเนี่ย
อืม ๆ
อ่า ก็คือพระที่ที่ที่เคารพกันเนี่ยแหละครับก็คือว่ามีศักดิ์เป็นตามีศักดิ์เอ่อมีมีมีศักดิ์เป็นลุงของแม่
ครับ
ที่อยุธยาเนาะ
อืม
ก็ ท่านเขาก็บอกว่าบอก เออไก่บอกเนี่ยคือ วิญญาณเขายังตามอยู่นะเขาเขาเขาอยากได้แม่
อื้อฮือ
เหมือนเขาพัดเขาหลง
อืม ๆ ครับ
เออ แล้วเขาก็อิจฉาลูกมึง
อื้อฮือ
แล้ว ลูกมึงเนี่ยมึงก็ขอมาคืออย่างอย่างของหยกอ่ะคือคือคือแม่แม่เขาก็เหมือนขอมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เขาบอกว่าบอก เนี่ยลูกมึงก็มาจากน้ำอยู่แล้วบอกระวังไว้บอกเขาจะเอาไปคือเขาอิจฉานะแล้วเขาบอกว่าอาฆาตแรงเด็กเด็กคนเนี้ย
ครับ อืม
เออแม่ผมก็มีสายสิญจน์เส้นหนึ่งอ่ะที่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 หลวงตาเขาให้อ่ะ
อืม
ทุกวันนี้ยังยังยังไม่ถอดเลยเออนั่นแหละ
โอ้ เออ ครับ ได้ครับ แล้วเออ
คือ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 เขาเข็ดจริงๆไงแม่แม่ผมมาเข็ดจริงๆกลัวแบบ
กลัวไง กลัว
กลัวแบบเขาบอกว่าบอกภาพอ่ะมันติดตาด้วยบอกว่า คือสภาพมันค่อยๆอืดแล้วคือมันเขียวมันเขียวแล้วอ่ะมันเขียวม่วงแล้วอ่ะ
อื้อฮือ ครับ
เออแล้วคือคอเนี่ยมัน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 พับใหม่เนี่ยแล้วก็คือปากก็ค่อยๆยืดค่อยๆห้อยใหม่เงี้ย
อืม ๆ โอ้โฮเออ
โอ้โหแม่บอกโอ้โหพวกกูคือกูจะกรี๊ดแล้วคือพอมันอยู่ในน้ำมันกรี๊ดไม่ได้แล้วลักษณะที่มันดิ่งอ่ะ พี่เข้าใจไหมว่าน้ำมันเริ่มเข้าจมูกคือมันมันมันลงแบบเออเออเอออย่างเงี้ย
ใช่ อืม ทรมานนะ
เออ
อืม
ใช่
แล้วเราก็ไม่รู้เลยเคย
เนี่ยแหละครับ
เคย เคย มันจะมีแบบพวกข่าวต่าง ๆ นะ เพราะว่ากี่ปีผ่านมาแล้ว มันจะมีเหมือนกับเหตุการณ์ต่าง ๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหลากเอย มีคนเสียชีวิต อย่างที่เราฟังกันอะนะน้ำตกต่าง
ครับ
ๆ มันจะมีข่าวแบบนี้เยอะนะ แล้วพวกเราที่เป็นรุ่นหลัง
ใช่
ๆ เนี่ยไปเที่ยวเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าใต้น้ำอะ เออ
มันมีอะไรไง
เออ ใช่
อืม
นะครับ โอเค เฮ้ย เรื่องนี้น่ากลัวจังเลยฝากบอกคุณแม่ด้วยบอกว่า
ครับผม
คุณแม่โชคดีมากเลยนะ ที่รอดจากเหตุการณ์ตรงนี้มาได้ นะครับ
แม่ผมอาจจะจะจะเจอจะเจออย่างเงี้ยแต่คือเขาอ่ะไม่ค่อยเล่าให้ผมฟัง
โอ้ตั้งแต่
แต่คือแต่ละเรื่องแม่ผมคือคือผมฟังแล้วแบบโอ้โหคุณนายไก่เด็กหญิงไก่โดนหนักขนาดนี้เลยเหรอ
เออ <chuckles> งั้น
นะเดี๋ยวนางก็จะหัวเราะแบบขำๆอ่ะแบบ
เออ
เออบอกก็มันผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
งั้น งั้นช่วยฝากบอกคุณแม่ด้วยนะบอกคุณแม่อย่าเก็บเรื่องของแม่เอาไว้นะฮะมาแชร์มาเล่าให้ลูกฟังเนี่ยแล้วก็ให้ลูกมาถ่ายทอดพวกเราจะได้มีเรื่องมาฟังกันแล้วก็บางเรื่องมันอาจจะมีข้อคิดแง่ดีๆอะไรเงี้ยนะคุณหยกนะ
นะ ครับครับ
เออ
ครับผม
แล้ว ที่ร้านเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ปิดร้านเพื่อเล่าให้พี่เป้เลยครับเดี๋ยวพอเล่าเสร็จเดี๋ยวก็จะเปิดร้านเหมือนเดิมครับพี่
โอ้โห จริงดิขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะ
จริง <laughs> ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่หยกเล่าหยกหยกหยกต้องปิดร้านพี่เพราะไม่ใช่นั้นคือว่าคือเวลาออเดอร์มันเข้ามาคือคือเราหนึ่งเราไม่สะดวกในการที่ว่าเล่าไปเดี๋ยวสับไปแล้วบอกว่าสองคือว่ามันเวลามันออเดอร์มันมา
ขอบคุณมาก เออ โอ้โหเฮ้ย อืม ครับ
มันไม่ได้มาแค่เอ้ยหนึ่งกล่องสองกล่องมันมาทีเจ็ดกล่องแล้วมันมาทีแบบว่ามันไม่ใช่ออเดอร์เดียวมันลุมกันมาบทมันไม่มีมันคือไม่มีนะแต่เวลามันมาทีคือแบบ
อ่ะ
โอ้โหแล้วหยกทำคนเดียวอะพี่
เดี๋ยวบอก บอกคนบอกเพื่อนๆหน่อยว่าคุณหยกขายอะไรยังไงติดต่อยังไงได้ที่ไหน
ก็เอ่อหยกขายข้าวขาหมูครับผมก็เป็นข้าวขาหมูเอ่อข้าวขาหมูแม่มณีครับผมย่านสะพานใหม่ครับก็คือสามารถสั่งได้กับทาง
อืม ครับ
GrabFood ไลน์ แมน Shopee Robinhood นะครับ
ครับ
หรือว่าจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีที่นั่งทานนะครับต้องบอกนิดนึงคือสามารถมาซื้อที่หน้าบ้านได้เออหรือว่าคือถ้าเกิดว่าจะสั่งเป็นยกขาอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะว่านี่คือว่าลูกค้าเอ่อไปสั่งไปทำบุญอย่างเงี้ยลงเจเนี่ย
อืม
สั่งไปสามสิบขาเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยหยกเตรียมทำเลยเนี่ยพี่
อืม โอ้โหเฮ้ย
ต้องซื้อเตาเพิ่ม <laughs> เออ
โอ้โห แล้วเรา สมมติว่าถ้ามีเพื่อนๆสนใจแล้วจะติดต่อช่องทางไหนพิมพ์อะไรยังไง
อ่ะ เอ่อสาสามารถสามารถ search ได้ในเอ่อ GrabFood ไลน์แมนอะไรพวกนี้ได้เลยคือข้าวขาหมูแม่มณีได้เลยหรือไม่ก็คือติดต่อมาทางเพจก็ได้ตอบถามทางมาซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ยก็ได้ครับผม
อ๋อเข้า เพจเพจชื่อ
ข้าวขาหมูแม่มณีครับผม
ข้าวขาหมูแม่มณีเนี่ยนะฮะภาษาไทยเลยนะโอเคนะใครสนใจ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็ จัดไปนะฮะนะครับก็เป็น เพื่อนๆกันพี่ๆน้องๆกันอุดหนุนกันนะนะครับใครอยู่แถวนั้นก็
ครับขอบพระคุณมากครับ
ไปเจอคุณหยกได้ที่หน้าร้านเลยก็ดีเหมือนกันนะจะได้มีเรื่องผี
อาจจะหัวฟูหัวยุ่งหน่อยนะพี่
<laughs> ได้ครับโอเคยังไงก็ขอให้กิจการโอ้โหปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะคุณหยกนะแต่แต่
ครับขอบพระคุณมากครับ
แต่ยังไงก็ ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ
ด้วยสุขภาพใช่ครับผม
ช่วยได้ใช่ฮะโอเคครับขอบคุณมากคุณหยกสนุกมากครับเรื่องนี้
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ